ไม่สนะครับ อ่า วันนี้คุณอาจจะ ได้ยินเสียงผมกระตุกเลย และอาจจะเสียงขาดขาดไปด้วย นี่ครับเกมนี้ครับโหลดเล่นฟรี ไม่เสียเงินครับ ใน Play Store นะครับ ผมไม่รู้นะใน App Store ของ iPhone iPad มันอะไรไม่รู้อะ ก็จะได้ยินเสียงอะไรนะครับ ผมก็ถอดก็เปิดทีวีอยู่
งั้นหนูทำให้เยต้า
ครับ มาเล่นกันเลย กดเข้าเกมครับ นี่ผมมีปืนแค่นี้ ปลดล็อกยังไม่ได้เลย ผมจะเริ่มเกม นี่ครับ ผมจะเล่นแบบเกมฆ่ากันก่อนนะครับ ฆ่ากันเองครับ ผมจะเล่นฆ่ากันเองครับ มันมันมาอ๋ออ๋อด่านห้องน้ำครับ ด่านห้องน้ำครับ ด่านห้องน้ำ อ่าผมเป็นทีมฟ้านะครับ มาเลยสปอน โอเคผมเกิดแล้ว โอ้โหห้องน้ำ หนูเกิดห้องน้ำ โอ้โห โอ้ยแรกโอ้ย แรกโอ้ ตายก่อนเลยคนแรก สปอนแล้ว อ่า โอเคครับ มา ปรับโหมด ปรับโหมดได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เลย โอ้ ตาย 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 ตายครับ ตายอย่างเดียวครับ เกมนี้ผมตายอย่างเดียว ผมไม่ค่อยถนัดพวกเกม เอ้ย อ้าว สวัสดีพวก ว่าจะดูผมแหลกๆครับ ที่จริงผมไม่แหลกเลย โอ้ย แหลกโอ้ย จุดเอ้ยจุ๊บปุ๊บเห็นอะไรบางอย่าง โอ้ยจริงแค่นัดเดียวครับ อ่าต่อต่อ โอ้ยยังตาย โอเค ผมขอเลิกก่อน